สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อน้ำนะ วันนี้น้ำจะพาทุกคนไปพับเขียด เอ้ย พับกบ เอ้ย พบกับ เฮ้ย ถูกแล้ว น้ำจะพาทุกคนไปพบกับทีม IC Professional นะคะ ให้มากขึ้น งั้นเรามาเริ่มจากการไปทำงานให้ทันกันก่อนดีกว่าค่ะ ไป น้ำทำงานอยู่ที่ทีม IC Professional มาเป็นเวลา อืม อ๋อ สองเดือนค่ะทุกคน และเพื่อเป็นการฉลองการทำงานครบรอบสองเดือนของน้ำ น้ำเลยอยากพาทุกคนไปรู้จักกับทีมของน้ำค่ะทุกคน อ๋อ น้ำลืมบอกไปค่ะทุกคน น้ำอยู่ฝ่ายโซเชียลมีเดียนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำขอเปิดคอมก่อนนะคะทุกคน นี่คือทีม IC Professional นะคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานในวันนี้กันอยู่ น้ำว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะ ที่เราจะไปทำความรู้จักพวกเขาทุกคนกันค่ะ เนี่ย พี่กิฟต์ ใครๆก็บอกว่าเราเป็นโลกคู่ขนานของกันและกัน เพราะเรามีหลายๆอย่างที่คล้ายกันมาก ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ลองดูนี่ นี่คือเสื้อผ้าที่เราใส่มาทำงานค่ะทุกคน น้ำว่ามันมีความคล้ายกันมาก และไม่ใช่แค่เสื้อผ้านะคะ แต่เหมือนกันตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ แต่แค่นี้มันยังไม่พอนะคะทุกคน เรายังมีเสื้อคลุมที่เหมือนกันเปียบอีกด้วยค่ะทุกคน เฮ้อ บางทีน้ำก็คิดนะคะว่าทำไมพี่กิฟต้องมีอะไรที่คล้ายน้ำไปซะทุกอย่างด้วย และนี่แหละค่ะ คือพี่กิฟไปที่คนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนคนนี้คือพี่ยุ้ย เลขาคู่ใจของพี่สา ที่ไม่ว่าพี่สาจะขึ้นรถ ลงเรือ ขึ้นเหนือ ล่องใต้ พี่ยุ้ยก็จัดการได้ทุกอย่าง คนนี้คือพี่รุธหัวหน้าสุดเนี้ยบ อืม ไม่พูดดีกว่า ขอบคุณค่ะ คือน้ำยังไม่ผ่านโปรนะว่าเราไปที่พี่โบกันดีกว่าค่ะทุกคน ส่วนคนนี้คือพี่โบ บุคคลที่มีโทรศัพท์ประจำตัวถึงหกเครื่อง ถ้าไม่เชื่อก็ลองนับไปพร้อมๆกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเครื่อง สงสัยกันใช่ไหมว่าพี่โบรับโทรศัพท์ยังไง อย่างนี้ไง เราไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่า คนเนี้ยคือพี่พีม พี่พีมมีประโยคประจำตัวคือ พีมจะลดน้ำหนัก ถ้าใครไม่เชื่อว่าพี่พีมจะลดน้ำหนัก ก็ดูนี่นะ ลูกชิ้นไม้นี้มันจะอ้วนไหมนะ อืม คงไม่อ้วนหรอก แต่คนเรากินคาว มันก็ต้องกินหวานควบคู่กันไป ไม่งั้นมันคงไม่งามแน่เลย พรุ่งนี้ค่อยลดละกันนะพี่พีม เรามาที่คนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนคนนี้คือพี่เอิญ พี่เอิญเป็นคนเงียบๆ แต่เห็นเงียบๆแบบเนี้ย เห็นกระดาษนั่นไหม ลูกค้าเพียบเลยนะ เราไปดูคนต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคน ส่วนคนนี้พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธเป็นบุคคลที่เรียกได้ว่า alert ทั้งวัน ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู เนี่ยแหละค่ะ พี่เอิร์ธ ส่วนคนต่อไปคือพี่อ้วน พี่อ้วนเป็นหัวหน้าที่ทั้งใจดีและเป็นสายเปย์อยู่กับพี่อ้วนไม่ต้องกลัวอด แต่ว่าให้ระวังอ้วนนะทุกคน ส่วนคนนี้ชื่อจีจี้ เป็น buddy ของพี่อ้วน แต่อย่าชวนคุยนะ เดี๋ยวจีจี้ตื่นเต้น และคนนี้คือพี่เปรม พี่เปรมเป็นหนุ่มหล่อประจำทีม ICPro ของเรานั่นเองค่ะ และคนสุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นั่นก็คือพี่สานั่นเองค่ะ เจ้านายสายลุยที่คุยได้ทุกเรื่องและที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือเรื่อง mindset นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปหาพี่สาดูไหมคะ
อ่ะเข้ามาเข้ามาค่ะ เอามาเลยนั่งเลยนั่งเลย มีอะไรคุยกับพี่วันนี้
นี่ก็คือทีม IC Professional ของน้ำเองค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ